Bath อาบน้ำนะคะ เราจะนำคำศัพท์เนี้ยมาแต่งเป็นประโยคปฏิเสธของ past simple tense นะคะ ลองดู Jennifer didn't takes a bath. ลองเช็คดูนะคะ ประโยคนี้ถูกหรือยัง Jennifer เป็นประธานของประโยค มี didn't มี didn't แล้ว take takes เติม s เป็น infinitive หรือยังคะ มีการเติม s ที่คำกริยา
Helpful.
แสดงว่าไม่ใช่ infinitive แล้ว เพราะว่ากริยาที่อยู่ในรูป infinitive ห้ามเติม ห้ามผันใช่ไหมคะ เติม s เติม es เติม ed เติม ing ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ผันเป็นช่อง 2 ช่อง 3 ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ผิด ผิดที่คำว่า takes นะคะ ลองแต่งใหม่ค่ะ Jennifer didn't take a bath. เช็คใหม่ค่ะ Jennifer เป็นประธาน มี didn't เป็นกริยาช่วย take ไม่เติมอะไรเลย ไม่ผันด้วย เป็นกริยาในรูป infinitive เพราะฉะนั้นประโยคนี้เป็นประโยคที่ถูกต้องลองอ่านดูนะคะ Jennifer didn't take a bath. Jennifer take a bath หมายความว่า Jennifer ไม่ได้อาบน้ำ ข้อที่ 4
Didn't. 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 Didn't.